ปังไม่หยุดลิซ่า Blackpink สร้างปรากฏการณ์ Sold Out งานนี้เสื้อผ้าจากปกนิตยสาร Elle ขายหมดเกลี้ยงในพริบตา เรียกได้ว่าน้องลิซ่าได้พิสูจน์อิทธิพลของเธอ ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ celine อีกแล้วค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงสมาชิกของ Blackpink ทุกคนก็เป็น Brand Ambassador ของแบรนด์หรูอย่างน้อยหนึ่งแบรนด์ และพวกเธอก็มักจะเสิร์ฟลุคแฟชั่นที่ทุกคนอยากลองด้วยตัวเอง และล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้สร้างปรากฏการณ์เมื่อเธอได้ขึ้นปกนิตยสาร Elle Korea หลายฉบับค่ะ และชุดจากปกสองเล่มนี้ก็ขายหมดในทันที ซึ่งรูปนี้น้องลิซ่าก็จ้องมองกล้องอย่างมีเสน่ห์ด้วยผมสีบลอนด์ยาวสลวย และด้วยดวงตาที่โฉบเฉี่ยวของเธอก็ยิ่งทำให้เธอมีเสน่ห์มากๆค่ะ ซึ่งลุคนี้น้องลิซ่าก็มาพร้อมแจ็คเก็ตผ้าถักอย่างมีระดับ และแม้ว่าแจ็คเก็ตเป็นเพียงส่วนเดียวของชุดที่แสดงในรูปนี้ แต่ก็ไม่สำคัญสำหรับแฟนๆค่ะ เพราะพวกเขาได้ไปที่เว็บไซต์ของ celine และก็จ่ายเงินถึง 3,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะ และตอนนี้แจ็คเก็ตตัวนี้ก็ sold out เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งลุคของน้องลิซ่าบนปกนิตยสาร Elle Korea เธอได้เปลี่ยนสไตล์ลุคลำลองมาเป็นลุคสุดเท่บนปกนิตยสารอีกฉบับค่ะ โดยลุคนี้เธอได้สวมแจ็คเก็ตสูทสีดำกับกางเกงขาสั้นเข้าชุด เสื้อครอปแวววาว และก็เข็มขัดสีดำสุดเก๋ค่ะ และเช่นเดียวกันกับแจ็คเก็ตตัวก่อนที่อยู่บนปกนิตยสาร Elle ซึ่งแฟนๆ ก็ตาม support แล้วก็ซื้อสินค้าที่น้องลิซ่าใส่อยู่ แม้ว่าเสื้อผ้าของ celine นั้นราคาจะค่อนข้างแพงก็ตามค่ะ ซึ่งตอนนี้ชุดบนปกนิตยสาร Elle ชุดนี้ก็ sold out เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และจากความเป็นผู้ทรงอิทธิพลของน้องลิซ่าในวงการแฟชั่น ซึ่งก็ทำให้ทุกอย่างที่เธอสวมใส่หรือพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอาหารการกิน ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก และก็ขายหมดอย่างรวดเร็วค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมน้องลิซ่าจึงถูกเลือกให้มาเป็น brand ambassador ของสินค้าต่างๆ ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยังเป็นศิลปิน K-POP ที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google ซึ่งก็มาเป็นอันดับหนึ่งใน Google Trend ปี 2022 และก็เป็นศิลปินหญิง K-POP ที่มีการค้นหามากที่สุดใน YouTube อันดับหนึ่งด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่ายังเป็นศิลปินหญิง K-POP ที่มีการค้นหามากที่สุดใน Image เรียกว่าต้องขอปรบมือรัวๆให้กับกระแสความฮอตและความปังของน้องลิซ่าอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ